เจ้าอาวาสเก่าไปแล้วแต่ยังไม่ละกิเลสกลายเป็นผีเฮี้ยนหวงวัดจนหลวงปู่ศุขต้องได้ออกมาจัดการตลอดชีวิตแห่งการครองสมณะหลวงปู่ศุขท่านผ่านเรื่องพวกภูตผีวิญญาณมามากมายครั้งนั้นระหว่างเดินธุดงค์กลับจากพระพุทธบาทสระบุรีท่านได้เดินผ่านวัดแห่งหนึ่งซึ่งบรรยากาศแสนเงียบงันวังเวงทั้งที่มีโบสถ์กุฏิศาลาครบหมดไม่น่าเชื่อวัดแห่งนี้จะไม่มีพระเณรเหลือแม้แต่รูปเดียวที่นี่คือวัดร้างแต่ทว่าหลวงปู่ก็ได้ตัดสินใจปักกลดพักหนึ่งคืนสักพักไม่นานก็ได้มีชาวบ้านสองสามคนเดินรนรานตรงมาหาท่านพวกเขายกมือไหว้และพูดเสียงสั่นๆว่าหลวงพ่อตรงนี้พักไม่ได้ผีเจ้าอาวาสเฮี้ยนมากเลยขอรับพวกเขาเล่าว่าเจ้าอาวาสเก่าที่ตุยไปนั้นท่านยังยึดติดห่วงวัดทุกคืนท่านจะออกมาอาละวาดจนพระเณรที่เคยอยู่ที่นี่ต้องหนีออกไปกันหมดใครที่มาบูรณะกุฏิอยู่ได้ไม่กี่วันก็โดนหลอกโดนหลอนจนสุดท้ายวัดนี้ก็ได้กลายเป็นวัดร้างทันทีที่หลวงปู่ศุขได้ฟังท่านเพียงแต่ยิ้มและกล่าวไปว่าพักคืนเดียวคงไม่เป็นไรหรอกโยมชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็ทำใจฝากความหวังไว้กับบารมีของพระแปลกหน้ารูปนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดจู่ๆก็มีเสียงดัง ดังขึ้นจากในกุฏิทั้งที่กุฏิหลังนี้ล็อกแม่กุญแจไว้แน่นหนาหลวงปู่ศุขถอนหายใจลืมตาขึ้นมาช้าๆก่อนที่ร่างร่างหนึ่งจะปรากฏขึ้นต่อหน้าเป็นร่างสีดำทะมึนของผีเจ้าอาวาสนั่นเองเสียงแหบต่ำดังขึ้นก้องกังวาน
ออกไป
หลวงปู่ตอบเสียงเรียบสั้นๆว่าอาตมาแค่มาขอพักสักคืนเองทันทีที่ท่านพูดจบร่างนั้นก็หายวับไปทันทีก่อนจะตามมาด้วยเสียงโซ่เหล็กขูดพื้นเสียงฝีเท้าเดินวนไปวนมาเสียงโครมครามสั่นไหวไปทั่วทั้งกุฏิแต่ทว่าหลวงปู่ศุขท่านไม่ได้หวั่นไหวแม้แต่น้อยท่านตั้งจิตแผ่เมตตาสวดมนต์ให้แต่ไม่ว่าจะทำยังไงผีเจ้าอาวาสเก่าก็ไม่หยุดเขาปรากฏร่างขึ้นอีกครั้งหัวเราะเย้ยหยันและตะโกนขึ้นมาว่า
มีคาถาอะไรก็ท่องมาให้หมดเลย ท่องเป็นหมดแหละ
ทันใดนั้นหลวงปู่ศุขได้หลับตาเข้าสมาธิก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่าอนิจจาเอ๋ยผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะทันใดนั้นเสียงทุกอย่างก็เงียบสนิทผีเจ้าอาวาสส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนหายไปในทันทีรุ่งเช้าชาวบ้านกรูกันมาดูด้วยความเป็นห่วงเห็นหลวงปู่ท่านปกติดีก็รู้สึกศรัทธาเป็นอย่างมากตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาผีเจ้าอาวาสก็ไม่กล้าออกมาอาละวาดอีกเลยเรื่องนี้จึงถูกกล่าวขานว่าผีตายก็สู้ผีเป็นไม่ได้เพื่อนฟังแล้วมีความรู้สึกยังไงอยากให้ไอเล่าถึงพระเกจิท่านไหนต่อไปคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิคะ